อันตรายจากการดื่มน้ำผิดวิธี หลายคนบอกว่าน้ำเนี่ยก็ดื่มทุกวันตั้งแต่เด็กจนโตแล้วไม่เห็นเป็นอะไรเลยเนาะแต่คุณรู้ไหมว่าบางคน พบว่า สามารถเกิดอันตรายถึงชีวิตคุณได้ ถ้าคุณดื่มโดยที่ไม่รู้วิธีว่าที่ดื่มทุกวันเนี่ยมันถูกหรือมันผิดยังไง อันตรายถึงชีวิตทำให้เซลล์บวมสมองบวมได้ บางคนเป็นลมหมดสติเพราะการดื่มน้ำได้เลยนะ หรือบางน้ำดื่มสะสมสะสมไปกันเป็น 10-20 ปี ก่อโรคร้ายไปจนถึงเป็นโรคมะเร็งได้เลยนะ วันนี้ถ้าคุณฟังหมอเฟิร์นจบว่าการดื่มน้ำเนี่ยคุณควรระวังอะไรบ้าง แล้วต้องดื่มถูกวิธีเป็นยังไง คุณจะดื่มน้ำแบบชะลอวัยหน้าเด็กสุขภาพดี สบายใจปลอดภัยแน่นอนภาพเสียงชัดพิมพ์ชัดมาค่ะหมอเฟิร์นขึ้นข้อแรกเลยละกันว่า ข้อแรกของการดื่มน้ำที่ผิดวิธีคืออะไรข้อ1ขึ้นงานวิจัยให้ด้วย คือการที่คุณดื่มน้ำมากเกินไป บางคนบอกว่าดื่มน้ำเนี่ยดื่มไปเลยเยอะๆมันดีต่อร่างกายแน่นอนดื่มไปแล้วจะช่วยให้ผิวชุ่มชื้น ช่วยให้ร่างกายทำงานอย่างดีเยี่ยม แต่ไม่จริงเสมอไป บางคน พยายามใช้คำว่าพยายามนะ ดื่มน้ำวันละ5ลิตรขึ้นไป5 6 7 8ลิตรอย่างเงี้ยดื่มเยอะๆดื่มเข้าไปเยอะหมอบอกว่าดื่มดีใครก็บอกว่าดื่มน้ำแล้วดีดื่มไปเลยเยอะๆจะได้แข็งแรงสุขภาพดีเนาะ แต่ ดื่มเยอะเนี่ยดีจริง ถ้าอยู่ในความพอดี และ มีการเติมแร่ธาตุเข้าไปให้กับร่างกายด้วยอันนี้โอเค แล้วมันก็โอเคมากๆถ้าคุณดื่มน้ำเยอะแล้วก่อนหน้านั้นคุณออกกำลังกายแล้วเสียเหงื่อเยอะคุณอาจจะไปเล่นกีฬาแข่งขันกีฬามาวิ่งมาราธอนไตรกีฬาเงี้ยสูญเสียเหงื่อเยอะดื่มน้ำได้ หรือบางวันคุณไปทำงานนอกบ้าน เหงื่อออกเยอะมากวันนี้ไม่ว่าคุณจะทำกิจกรรมใดก็ตาม แล้วดื่มน้ำเยอะกว่าปกติจากปกติดื่ม 2-3 ลิตรอาจจะดื่ม 4-5 ลิตรดื่มได้ถ้าวันนั้นคุณมีการสูญเสียเหงื่อ และคุณกินแร่ธาตุที่เพียงพอนะย้ำข้อนี้ด้วยแร่ธาตุต้องกินให้เพียงพอถ้าวันไหนที่คุณดื่มน้ำเยอะเพราะอะไรเพราะถ้าคนปกติคุณไปดื่มน้ำเข้าไปเยอะๆมากจนเกินความจำเป็นของร่างกาย น้ำที่คุณดื่มเข้าไปเนี่ย มันจะไปเจือจางแร่ธาตุในเลือดของคุณ โดยเฉพาะแร่ธาตุที่เรียกว่าโซเดียมหรือเกลือนั่นแหละ ทำให้เกิดภาวะหนึ่งขึ้นได้ถ้าคุณดื่มเข้าไปเยอะๆแล้วแร่ธาตุโซเดียมในเลือดต่ำนะ ภาวะที่เรียกว่าเกลือโซเดียมในร่างกายต่ำหรือไฮโปนาทีเมียนั่นแหละ จะมีอาการยังไง ภาวะนี้อันตรายมากถ้าคนไม่รู้ก็ไม่รู้แล้วดื่มน้ำเข้าไปเยอะๆแล้วอันตรายถึงชีวิตได้นะคุณ อาการข้อแรก คนที่มีภาวะโซเดียมต่ำจากการ ดื่มน้ำเยอะเข้าไปเยอะเกินไปแล้วมันไปเจือจาง อันตรายไม่ต่างจากการขาดน้ำเลยนะคุณ แรกๆเลยนะ อันนี้แบบไม่รุนแรงก่อนละกันไล่มาจากข้างซ้ายไปถึงขวามือเนาะ ก็คือมีอาการ อาจจะเป็น ปวดหัวเล็กน้อย อ่อนเพลีย รู้สึกคลื่นไส้ ไปเรื่อยๆเลยก็ไปจนถึงเริ่ม สับสนมึนงงละ ไม่ค่อยมีสติสตังอยู่กับตัวละ มีอาการกล้ามเนื้อเป็นตะคริว อ่อนแรงอ่อนเพลียไม่ทราบสาเหตุ สาเหตุก็บางที ดื่มน้ำมาเยอะอย่างเงี้ย แต่ว่าก็ไม่ได้คาดคิดว่าการดื่มน้ำเยอะเนี่ยจะอันตรายต่อร่างกาย บางคนหัวใจเต้นเร็วขึ้นเรื่อยๆ ความดันเริ่มตกเริ่มต่ำลงหายใจติดขัด ถ้าเป็นเยอะๆเนี่ย พอ เกลือในร่างกายมันโดนเจือจางสูญเสียแร่ธาตุโซเดียมไปเยอะๆเนี่ย มันจะทำให้เซลล์ของเราเนี่ย มันบวม แล้วถ้ามันไปบวมที่สมองของเราเนี่ย คุณชักหมดสติได้เลยนะ ดังนั้น ดื่มน้ำดื่มได้ ถ้าให้ประโยชน์เนี่ย ดื่มแต่ความพอดีอย่างที่เขาบอกว่าดื่มวันละ 8-10 แก้วอะไรเนี่ยได้ ดื่มระหว่างวันได้ 2-3 ลิตรได้ ผู้หญิงตัวเล็กก็ 2 ลิตรก็ได้ ไม่ใช่ไปดื่มเยอะ บอกว่าน้ำดีแล้วดื่ม 5 ลิตร 6 ลิตร 7 ลิตร อย่างเงี้ย ระวังจะเกิดภาวะโซเดียมในร่างกายต่ำแล้วมีอาการอย่างที่หมอเฟิร์นบอกไปเนาะ อันนี้ก็ให้ระวังดังนั้นต้องกินในปริมาณที่เหมาะสม เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดภาวะโซเดียมในร่างกายต่ำเนาะ หรือบางคนถ้าดื่มน้ำเยอะจริงๆ อย่างคุณสูญเสียเหงื่อแล้วกลัวว่าจะเป็นภาวะนี้ ก็ให้คุณเสริมดื่มน้ำเครื่องดื่มเกลือแร่ก็ได้อย่างเงี้ย หรือว่าเติมแร่ธาตุโพแทสเซียมเข้าไปในร่างกายก็ได้ โพแทสเซียม ไม่ต้องไปกินเสริมก็ได้นะ เพราะโพแทสเซียมมีในอาหารเยอะแยะเลย มันจะไปช่วยแร่ธาตุโพแทสเซียมเนี่ยจะทำงานคู่กับโซเดียมเนาะ จะปรับสมดุลให้ โซเดียมในร่างกายของเราไม่น้อยหรือไม่มากจนเกินไป โพแทสเซียมพบในไหน คุณไปหากินได้เลย ตามอาหารรอบตัวก็คือในผักใบเขียว ในอะโวคาโด ในกล้วย ในเมล็ดฟักทอง ในปลาแซลมอน มีหมดเลย อันนี้ที่มีโพแทสเซียมสูงๆเนาะ หรือถ้าง่ายที่สุดซื้อเครื่องดื่มเกลือแร่ดื่มทดแทนเข้าไปด้วย ก็จะได้แร่ธาตุเข้าไปด้วยเนาะ จากการเสียเหงื่อ แล้วก็ดื่มน้ำเข้าไปเยอะๆได้ ถ้าคุณมีแร่ธาตุทดแทน แต่การที่จะซื้อเครื่องดื่มพวกเกลือแร่กินเนี่ย คุณต้องระวัง2อย่างนี้ คือเขาใส่น้ำตาลเยอะไหม เขาใส่คาเฟอีนเข้าไปไหม ให้ระวัง2อย่างนี้ ดังนั้นข้อ1เนี่ยง่ายมากๆก็คืออย่าดื่มน้ำเยอะจนเกินไปถ้าวันนั้นคุณไม่ได้สูญเสียเหงื่อขนาดนั้นหรือคุณจะดื่มก็ได้แต่คุณต้องเติมแร่ธาตุเข้าไปเสริมด้วยเพื่อป้องกันภาวะโซเดียมในเลือดต่ำจนเกินไปไม่งั้นจะเกิดอาการเหล่านี้ที่หมอเฟิร์นบอกได้เนาะ หรือคุณจะเช็คง่ายๆก็ได้ ถ้าคุณอยู่กับปัจจุบันแล้วมีสติมากพอฟังเสียงร่างกายตัวเองบ่อยๆนะเขาจะบอกเราเสมอ ร่างกายเรามีเซนส์อยู่แล้วเขาจะ บอกว่า มันจะทำให้เกิดความรู้สึกว่า หิวน้ำเวลาที่คุณรู้สึกหิวน้ำนั่นแหละร่างกายเตือนมาแล้วคุณก็ไปดื่มน้ำไม่ใช่ไม่หิวน้ำแล้วเข้าห้องน้ำบ่อยดื่มแล้วก็ไปฉี่ดื่มแล้วไปฉี่เงี้ย เข้าห้องน้ำแต่ละทีก็คือปัสสาวะเป็นสีใสแล้วเข้าเกินวันละแบบ โอ้โหบางคน6 7 8รอบ9รอบ10รอบอย่างเงี้ยเดินจนเหนื่อยแล้ว ปัสสาวะฉี่ไปก็เป็นสีใสแจ๋วเลย อันเนี้ยเริ่มจะบ่งบอกละว่าแร่ธาตุของคุณเนี่ยขับดื่มเยอะเกินไปเกลือก็ขับออกมาเรื่อยๆให้ระวังตรงนี้ไว้เนาะถ้าให้ safe safe เลยก็ดื่มแค่ผู้ชายก็3ลิตรผู้หญิงก็2ลิตรหรือดูว่าถ้าเสียเหงื่อก็เพิ่มไปอีก1ลิตรก็ได้ในวันนั้นเนาะหรือว่าถ้าจะดื่มเยอะก็เติมแร่ธาตุเข้าไปใครเข้าใจตรงนี้พิมพ์ get มาหน่อย พิมพ์ get ภาษาไทยภาษาอังกฤษก็ได้เนาะได้หมดเลยก็จะช่วยลดความเสี่ยงอันตรายจากภาวะการดื่มน้ำมากเกินไปได้ สวัสดีทุกคนค่ะทั้ง YouTube Facebook ทุกช่องทางเลยเนาะ โอเคขอบคุณมากค่ะข้อที่2อันตรายจากการดื่มน้ำ ผิดวิธีเนาะเก็ตค่ะขอบคุณค่ะข้อ2ก็คือ การดื่มน้ำที่ เร็วจนเกินไปเหมือนรีบดื่มเร็วในระยะเวลาสั้นๆสมมติว่าคุณรู้สึกหิวน้ำมากเลยหยิบน้ำมา1ลิตรดื่มแบบจนหมดอะ เพิ่งออกกำลังกายมาไหนๆดื่มน้ำแบบเยอะมากๆเป็นลิตรในแบบไม่กี่นาทีก็ดื่มหมดแล้ว อันนี้นะจะทำให้ ร่างกายเกิดอาการบวมน้ำได้เหมือนกันจะเกิดภาวะเหมือนเมื่อกี้เลยมันปรับสมดุลแร่ธาตุในเลือดไม่ทัน ทำให้เกิดการเสียสมดุลของเกลือแร่อย่างรวดเร็วก็จะเกิดภาวะเหมือนเมื่อกี้ที่หมอเฟิร์นพูดไปเลยดังนั้น เวลาดื่ม ถ้า safe ที่สุดนะปลอดภัยก็คือจิบบ่อยๆ ระหว่างวันไม่ใช่ดื่มในคราวเดียวในปริมาณที่มากๆข้อนี้ไม่มีอะไรเยอะก็แค่อย่าดื่มเร็วจนเกินไปดื่มแบบ ช้าๆบ้างไม่ต้องรีบเสมอไปเนาะข้อ3ละ ดื่มผิดน้ำ <laughs> น้ำไม่ได้มีแค่น้ำเปล่าอย่างเดียวบนโลกใบนี้เนาะหมอเฟิร์นเลยต้องเอาข้อนี้มาบางคนหิวน้ำปุ๊บคว้าน้ำอะไรได้ก็ดื่มหมดดื่มน้ำผิดชีวิตเปลี่ยนได้นะคุณเช่นเวลาที่คุณรู้สึกว่าหิวกระหายน้ำแต่คุณดันไปคว้า ไปหยิบกาแฟมาดื่ม ไปหยิบชามาดื่ม ไปหยิบแอลกอฮอล์มาดื่ม ไปหยิบเครื่องดื่มชูกำลังดื่มโซดาใดๆทั้งหลายมาดื่ม หลายคนตกมาตายข้อนี้เยอะนะ เพราะว่าเครื่องดื่มเหล่านี้ มันมีเอฟเฟกต์หรือผลกระทบข้างเคียงก็คือมันมีฤทธิ์ในการขับปัสสาวะอ่อนๆอยู่แล้ว เวลาที่คุณกระหายน้ำเยอะๆแล้วร่างกายสั่งให้คุณหิวน้ำเนี่ย ก็คือภาวะหนึ่งที่คุณเริ่มขาดน้ำแล้วนะ แล้วไปดื่มพวกนี้ ก็ทบเข้าไปอีก ร่างกายก็ยิ่งขาดน้ำเข้าไปอีก ดังนั้น พอ ขาดน้ำดื่มน้ำร่างกายได้น้ำแต่พอดื่มไอ้พวกนี้ไปก็ขับออกไปทางปัสสาวะอีกเนี่ยพอขาดน้ำก็ยิ่งอันตราย ดังนั้นให้ดื่มน้ำเปล่าเวลาที่หิวกระหายเนาะไม่ใช่ดื่มน้ำชากาแฟแอลกอฮอล์น้ำเครื่องดื่มซ่าๆอย่างเงี้ย ไม่เอา ข้อนี้ง่ายมากแค่ดื่มให้มันถูกน้ำเมื่อร่างกายต้องการเพราะอันตรายจากการขาดน้ำก็เยอะไม่แพ้จากการที่ดื่มน้ำมากเหมือนกันนะเพราะถ้าคุณขาดน้ำเยอะๆเนี่ยจะเป็นยังไงหมอเฟิร์นเอาภาพมาฝากแล้วกัน ถ้าขาดน้ำเยอะๆ ก็ ปากแห้งเนาะนี้แบบ simple เลยง่ายๆถ้าปากแห้งหิวน้ำอ่อนเพลียบางคนปวดหัว เป็นตะคริวได้เหมือนกันเหมือนที่ดื่มน้ำเยอะๆเลยแต่ถ้าขาดเยอะๆคุณก็อาจจะหมดสติ ได้เลยจากการขาดน้ำอย่างบางคนขาดน้ำอยู่ได้แป๊บเดียวเนาะถ้าขาดอาหารยังอยู่ได้หลายวันกว่าขาดน้ำดังนั้นน้ำสำคัญมาก ข้อ4วันนี้มีแค่6ข้อง่ายๆ ข้อ4ดื่มน้ำขณะกินข้าวบางคนติดนิสัยตั้งแต่เด็กไงข้าวคำน้ำคำก็ยิ่งพอดื่มไปอาหารที่อยู่ในกระเพาะเนี่ยน้ำพอดื่มตอนที่มีอาหารเนี่ยมันจะไปเจือจางกรดในกระเพาะที่ช่วยย่อยโดยเฉพาะการย่อยโปรตีนจะทำให้ย่อยได้ไม่ดี เสี่ยงอีกเสี่ยงที่จะเอา ที่คุณจะเป็นโรคกรดไหลย้อนโรคกระเพาะในอนาคตยิ่งถ้าใครรู้ตัวว่ามีปัญหาเกี่ยวกับ ระบบย่อยอาหารของตัวเองอยู่แล้วพบว่าตัวเองย่อยช้ากินข้าวเสร็จก็แน่นท้องท้องอืดอยู่บ่อยๆ หรือคุณมีอายุเกิน 45 ปีขึ้นไประบบย่อยเริ่มทำงานไม่ดีเหมือนแต่ก่อนละอย่างเงี้ยก็ไม่ควรจะดื่มข้าวคำน้ำคำยกเว้นบางคนอาหารติดคอก็ดื่มได้ไม่ได้ห้ามซะทีเดียวแค่ไม่ควรจะดื่มขณะกินแต่ถ้าฉุกเฉินคุณก็ดื่มได้บางคนกินข้าวเสร็จจะกินของหวานต่อหรือกินผลไม้ต่อคุณก็ดื่มเพื่อล้างคาวอาหารคาวก็ได้แต่ไม่ใช่เป็นการดื่มแบบเยอะๆ1แก้วหลังจากกินข้าวระหว่างกินข้าวเงี้ย แนะนำง่ายที่สุด ที่โอเคนะ ก็คือให้คุณดื่มน้ำก่อนอาหารหรือหลังอาหาร 30 นาที ถ้าคุณจะดื่มนะ คือก่อนกินข้าว 30 นาทีดื่มน้ำได้ หลังกินข้าว 30 นาที ก็ค่อยดื่มน้ำตาม ก็ยังได้ มันไม่จำเป็นที่จะต้องกินในทันที ต้องดื่มน้ำในทันที ก็จะช่วยในเรื่อง ย่อยอาหารได้ดีขึ้น แล้วถ้าใครรักสวยรักงามอย่างผู้หญิงหลายคนเนาะ มีปัญหามากเลย กินข้าวเสร็จแล้วดื่มน้ำไปเลย1แก้ว โอ้โห สิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมคะ ก็คือพุงของคุณเนี่ยจะป่องขึ้นมาจากการที่มีทั้งข้าว ทั้งอาหาร ทั้งน้ำในนั้น ดังนั้นการที่เว้นระยะหน่อยหลังกินข้าวแล้วค่อยดื่มน้ำสัก 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมง ก็จะช่วยให้พุงของคุณเนี่ยไม่ป่องจนเกินไป คุณไม่ต้องมาปลดกระดุมหลังกินข้าว และยังช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานดีเยี่ยมด้วยใครชอบข้อนี้พิมพ์ชอบมาหน่อย หมอเฟิร์นชอบข้อนี้เป็นพิเศษเวลา กินข้าวกินอาหารเสร็จเนี่ย ไม่ว่ามื้อไหนก็ตามหมอเฟิร์นก็จะเว้นระยะเวลาสัก 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมงค่อยดื่มน้ำตามก็ยังทัน หรืออีกทริคหนึ่งสำหรับใครก็ตามที่กำลังควบคุมน้ำหนักอยู่ หรือกำลังลดความอ้วน กำลังจะไปงานแต่งงานบวชงานอะไรสำคัญแล้วอยากลดความอ้วนเนาะ เคล็ดลับข้อนี้ก็คือให้คุณดื่มน้ำก่อนกินข้าว 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมง สัก 1 แก้วถึง 2 แก้ว จะช่วยทำให้คุณเนี่ยกินอาหารมื้อนั้นลดลง แคลอรี่น้อยลง คุณก็จะ ช่วยลดน้ำหนักได้ในทางอ้อมนั่นเอง อันนี้เป็นทริคเล็กๆน้อยๆเนาะสำหรับคนที่อยากลดน้ำหนักควบคุมน้ำหนัก มี2ทริคเลย ใครชอบพิมพ์ชอบมาหน่อย <laughs> ข้อ5ละ ข้อ5 ขอบคุณทุกคนที่คอมเมนต์มา หมอเฟิร์นเห็นทุกคอมเมนต์เลย ขอบคุณมากนะคะ ที่มาคุยกันเนาะ ข้อ5 ดื่มน้ำเย็นจัด บางคนติดมาก กินน้ำอุณหภูมิห้องไม่ได้ กินน้ำอุ่นก็ไม่ได้ อากาศมันร้อนเมืองไทย เข้าใจเลยว่าร้อนแล้วอยากกินน้ำดื่มน้ำเย็นๆน่ะ มันสะใจเนาะ แต่แน่นอนข้อดีกับข้อเสียคุณชั่งเอาเองละกัน บางคนเวลากินไอติมหรือดื่มน้ำเย็นๆ อาการมาละจี๊ดขึ้นหัวเลย ใครเป็นบ้างจี๊ดขึ้นที่ สมองขึ้นมาเลยว่าแบบโอ้โห มันสดชื่นก็จริงแต่ว่ามันรู้สึกเสียวขึ้นหัวแปลกๆเนี่ย เห็นไหม มันมีผลกระทบนะ มันไม่ใช่ว่าดื่มแล้วจะสดเอาแต่สดชื่นอย่างเดียว น้ำเย็นจัดเนี่ยหมอเฟิร์นบอกให้ มันจะไปยับยั้งเส้นประสาท ตัวหนึ่ง ที่ชื่อ vagus nerve เนาะ ในบางคนนะ ไม่ได้เป็นทุกคน เพราะบางคนอาจจะกินไอติมได้สบายใจไม่ได้เสียว ฟันเสียวอะไรขึ้นสมองแต่อย่างใด แต่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นไม่ได้ทุกคน ถ้าคุณไม่เป็นไร คุณก็ดื่มต่อไป แต่บางคนส่วนใหญ่เนี่ย กระทบเต็มๆ แล้วเส้นประสาทเนี่ย มันไปควบคุมหลายระบบในร่างกายทั้งหัวใจภูมิคุ้มกัน แล้วที่สำคัญคือระบบย่อยอาหาร พอมันไปยับยั้งตรงเนี้ย ก็เลยมีปัญหาในระบบย่อยตามมาต่อไป ใครก็ตามที่ท้องอืดบ่อย กินแล้วย่อยช้าย่อยยาก ไม่ควรอย่างยิ่งที่จะดื่มน้ำเย็น ให้กินอุณหภูมิห้อง หรือกินน้ำอุ่นก็ได้ที่ไม่ร้อนจนเกินไปเนาะ ก็จะเป็นผลดีต่อสุขภาพคุณมากกว่า อย่า แค่แบบขอสดชื่นขอเย็นๆน้ำแข็งแน่นๆอย่างเงี้ยมันก็ ส่งผลต่อ ร่างกายหลายระบบเหมือนกันถ้าคุณเลือกแต่หมอเฟิร์นไม่ได้บังคับว่า ไม่ต้องกิน ห้ามกินคุณชั่งน้ำหนักเอาเองแล้วเลือกที่คิดว่าดีต่อตัวคุณถ้าคุณกินแล้วคุณรู้สึกดีสดชื่นไม่ได้ส่งผลก็ยังย่อยเหมือนเดิมไม่ได้ปวดหัวไม่ได้เป็นอะไรคุณก็กินต่อไปเอาที่คุณสบายใจเลยเราจะไม่บังคับให้ใครเปลี่ยนทั้งนั้นคุณคนเดียวเท่านั้นที่เป็นคนตัดสินใจเลือกชีวิตของตัวเองเลือกว่าจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยน ถ้าคุณพึงพอใจในชีวิตอยู่แล้วคุณก็ทำต่อไปแต่ถ้าคุณอยากดีขึ้น สุขภาพดีขึ้นไม่ว่าด้านใดก็ตามก็แค่เปลี่ยนวันละเล็กวันละน้อยแล้วสุดท้าย ก็ดูผลลัพธ์เอาเองว่าพึงพอใจไหมเนาะอันนี้เราง่ายๆสบายๆเนาะใครที่มาฟังหมอเฟิร์นข้อสุดท้าย นำไปสู่ข้อสุดท้ายละที่อาจจะส่งผลต่อสุขภาพเยอะหน่อยแต่จะไม่ส่งผลในทันทีแต่ระยะยาวมีผลแน่นอนก็คือการ ดื่มน้ำ tap water หรือว่าน้ำก๊อกน้ำประปานั่นแหละ มันสะอาดระดับหนึ่งก็จริงในการใช้เนาะแต่มันก็ไม่ควรที่จะดื่มเหมือนกันถ้าคุณสังเกตดูดีๆในภาพเนี่ย มันบ่งบอกหลายอย่างในน้ำ ก๊อกที่ออกมานะ ไม่ 100% ที่จะสะอาดเพราะว่ามีสิ่งปนเปื้อนแน่นอนอย่างเช่นอะไรบ้างหมอเฟิร์นยก ภาพมาให้ดูคุณจะได้เห็นภาพว่าน้ำก๊อกหรือน้ำประปาที่เราใช้กันเนี่ยทำไมถึงไม่ควรดื่มมันมาจากอะไรได้บ้างมันมาจากตั้งแต่ไล่จาก โรงงานอุตสาหกรรมจากการเกษตรจากการที่ใช้ยาฆ่าแมลงยาฆ่าปราบศัตรูพืชจาก น้ำมันจากสัตว์ จาก สิ่งสกปรกทั้งหลายหรือว่าปนเปื้อนมาจากหรือว่าจากยาจากส้วมจากอะไรอย่างคุณดูดีกว่ามันจะมาแล้วเขาก็ ใส่สารบางอย่างที่ให้มันใสมันสะอาดขึ้นมาเนาะก็มาเป็นน้ำนี้ดังนั้นเราไม่ควรดื่มน้ำเหล่านี้เด็ดขาดเว้นแต่ว่ามันจำเป็นจริงๆแล้วคุณจะขาดน้ำ แล้วมันอยู่ไม่ได้แล้วอันนี้มันก็ต้องดื่มเนาะไม่ว่าน้ำใดก็ตามแต่เนี่ย ในปัจจุบันเนี่ยเรายังเลือกได้อยู่เราก็ควรดื่มน้ำที่สะอาดง่ายๆเลยก็คือให้ มีเครื่องกรองน้ำหรือว่ามีอะไรก็ได้ที่มันกรองน้ำระดับหนึ่ง ให้มันปลอดภัยเนาะ ให้มันสะอาดจริงๆ ก็ช่วยได้ละ หรือ ถ้าใครที่เป็นสายชะลอวัยรักสวยรักงามอยากหน้าเด็ก ที่หมอเฟิร์นจะแนะนำให้ได้ก็คือดื่มน้ำแร่เนาะยังไงเราก็ต้องดื่มน้ำอยู่แล้วจะได้ไม่ได้แค่น้ำอย่างเดียวได้แร่ธาตุที่จำเป็นต่อร่างกายด้วยซึ่งมันสามารถช่วยทำให้คุณสุขภาพดีชะลอวัยผิวสวยได้จากการดื่มน้ำแร่อย่างหมอเฟิร์นบนโต๊ะเนี่ยก็มีน้ำอยู่ปิดยี่ห้อก่อนก็เป็นน้ำแร่เหมือนกัน เนี่ยก็ง่ายๆแค่นี้เอง6ข้อ ใครอยากมี สุขภาพดี ดื่มน้ำให้ถูกวิธี และใครอยากชะลอวัยก็ดื่มน้ำแร่ใครกลัว บางคนดื่มเยอะๆแล้วไม่รู้ผลข้างเคียงก็แชร์ให้เขา ออกไปให้เขารู้เยอะๆจะได้ ให้เขาดื่มน้ำอย่างปลอดภัยแล้วก็สบายใจแล้วก็ส่งผลดีต่อสุขภาพไม่ต้องเสี่ยงที่จะเป็นโรคนั่นโรคนี่เนาะอย่างบางคนไม่รู้ กินน้ำอะไรก็กินอย่างเงี้ยก็ถ้ากินน้ำพวกนี้ระยะยาวนะก็อาจจะสะสมทำให้เกิดโรคเรื้อรังบางอย่างโดยเฉพาะโรคมะเร็งก็ได้เพราะว่ามันมีทั้งเนี่ยสารหนูยาฆ่าแมลงยาฆ่าหญ้ามีฮอร์โมนมีฟลูออรีนมีโอ้โหคุณดูดิเยอะแยะมากมายในนี้ดังนั้นให้ระวังให้ดีเนาะมาเฟิร์นสรุปให้ละกันว่า6ข้อมีอะไรบ้าง จากการดื่มน้ำผิดวิธีข้อ1คือดื่มน้ำมากจนเกินไปเราควรดื่มน้ำในปริมาณที่พอเหมาะพอดีต่อร่างกายอย่าง 2-3 ลิตรเนาะไม่ใช่บอกว่าดื่มน้ำเยอะๆสิดีกิน 5 6 7 8 ลิตรอย่างเงี้ยไม่เอาเพราะว่าอาจจะทำให้เกิดภาวะ ไปเจือจางโซเดียมในเลือดต่ำทำให้เกิดอาการช็อกอ่อนเพลียไม่มีแรงปวดศีรษะไปจนถึงชีวิตได้เนาะข้อ2ก็คือดื่มน้ำในปริมาณที่มากและเร็วจนเกินไปอันนี้ก็จะทำให้ เกิดภาวะเดียวกันกับข้อที่แล้วเลยก็คือโซเดียมในเลือดต่ำแล้วก็อันตรายถึงชีวิตได้เหมือนกันข้อ3คือดื่มน้ำผิดตัวไม่ได้ดื่มน้ำเปล่าพอกระหายปุ๊บไปดื่มน้ำซ่าน้ำคอฟฟี่กาแฟเนาะหรือว่าชาซึ่งเหล่านี้ล้วนมีฤทธิ์ในการขับปัสสาวะอ่อนๆยิ่งทำให้ร่างกายคุณขาดน้ำเข้าไปอีกอย่างนี้ก็อันตรายต่อสุขภาพเหมือนกันข้อ4คือดื่มน้ำขณะกินข้าวข้าวคำน้ำคำใครที่มีปัญหาเรื่องระบบย่อยท้องอืดท้องเฟ้อบ่อยๆ มีปัญหา เป็นโรคกระเพาะกรดไหลย้อนเนี่ยทำแบบนี้จะยิ่งทำให้ระบบย่อยอาหารมีปัญหาเข้าไปใหญ่เพราะว่าน้ำที่ดื่มระหว่างกินกับข้าวไปด้วยเนี่ยมันจะไปเจือจางกรดในกระเพาะอาหารทำให้ท้องอืดยิ่งกว่าเดิม ข้อ5ก็คือดื่มน้ำที่เย็นจัดมันจะมีถ้าน้ำเย็นจัดมันจะไปยับยั้งเส้นประสาทตัวหนึ่งที่ส่งผลต่อระบบย่อยอาหารของคุณทำให้ทำงานผิดปกติหรือแย่ลงกว่าเดิมได้เนาะใครที่มีปัญหาหรืออายุ 45 ปีขึ้นไปก็ควรดื่มน้ำอุณหภูมิห้องได้แล้วไม่ต้องกินน้ำที่เย็นจัดจนเกินไปเนาะข้อ 6 ก็คือดื่มน้ำก๊อกน้ำประปาน้ำเหล่านี้ไม่ได้สะอาด 100% ย่อมปนเปื้อนมาอยู่แล้วทั้งไมโครพลาสติก สารต่างๆทั้งหลาย ที่ไม่ได้ผ่านการกรองวิธีแก้ง่ายๆก็คือให้ซื้อเครื่องกรองน้ำมาหรือกรองน้ำสักนิดก่อนดื่มอย่างนี้ก็โอเค 6 ข้อง่ายๆวันนี้สั้นๆเนาะถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝากให้คุณที่ฟังทุกคนเนี่ยกดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนของคุณรู้เยอะๆเขาจะได้ดื่มน้ำอย่างปลอดภัยดื่มน้ำอย่างสบายใจเนาะแล้วก็สุขภาพดีชะลอวัยไปด้วยกันนะข้อที่แถมก็คือถ้าอยากสวยชะลอวัยอายุยืนด้วยก็ดื่มน้ำแร่ไปด้วยเพราะน้ำเนี่ยก็ซื้อดื่มหรือว่า บริโภคกันทุกวันอยู่แล้วละแต่ถ้าได้แร่ธาตุมาด้วยก็จะช่วยส่งเสริมการทำงานของร่างกายให้ สุขภาพดียิ่งขึ้นชะลอวัยให้หน้าเด็กมากขึ้นพูดแค่นี้ให้เข้าใจง่ายๆเนาะวันนี้ก็ถ้าไม่มีคำถามอะไรเราก็เจอกันใหม่คราวหน้าเนาะแล้วก็หมอเฟิร์นก็จะประชาสัมพันธ์ น่าจะ ใกล้จะล็อตสุดท้ายแล้วล่ะเพราะว่า จะหมด รอบแล้วเนาะเดือนที่แล้วยังได้ราคาพิเศษแล้วเดือนนี้ก็ จะพิมพ์เสร็จแล้ว ลงพิมพ์แจ้งมาว่าพิมพ์เสร็จประมาณจะได้อ่านกันวันที่20 พฤศจิกายนนี้ก็จะเริ่มส่งให้ทุกท่านที่สั่งจองแล้วเนาะเหลือไม่กี่เล่มแล้วหนังสืออาหารเสริมสามัญประจำบ้านใครที่เป็นมือใหม่ ในการกินวิตามินอาหารเสริม เรื่องนี้ ถ้าไม่รู้เนี่ย ไม่รู้ว่าคุณจะสูญเสียเงินเท่าไหร่แต่ถ้ารู้คุณจะไม่ตกเป็นทาสการตลาดคุณจะรู้จักวิตามินแร่ธาตุ27 ชนิดที่ควรรู้ว่าต้องซื้อแบบไหนฟอร์มแบบไหนกินขนาดปริมาณเท่าไหร่ ซึ่งถ้าหนังสือพิมพ์ออกมาแล้วเนี่ยราคาเต็ม 1,990 บาทแต่วันนี้ยังให้ราคาพิเศษเนาะก็ถ้าคุณยังเหลือไม่กี่สิบเล่มละถ้าจองตั้งแต่วันเนี้ย ได้รับประมาณ20 พฤศจิกาขึ้นไปเนาะ ราคาพิเศษจาก 1,990 บาทพิเศษที่คนที่มาฟังนะ 1,333 บาท ถ้า หมด เดือนนี้ไปหรือว่าสินค้าหมดก็ไม่มีแล้วเนาะใครสนใจก็ CF หนังสือได้เลยก็ต้องบอกหน่อยก็พิมพ์ใหม่ ทำให้เปิดอ่านง่ายขึ้นเนี่ยกางง่ายมากแล้วก็มีที่คั่นหน้าให้ด้วยเนาะ ใครสนใจก็พิมพ์หนังสือได้เลยไหนดูคำถามเลยสิ วันหนึ่งควรดื่มกี่ลิตรดีคะถ้าเป็นผู้หญิงนะง่ายๆเลยถ้าไม่ ได้ ตัวใหญ่อะไรมากหรือว่าสูงมากก็2ลิตรก็โอเคแล้ว 2-3 ลิตรเนาะถ้าผู้ชายก็อาจจะ4ลิตรอย่างนี้ก็ได้หรือว่าวันไหนที่เสียเหงื่อขึ้นมาหน่อยก็เพิ่มปริมาณขึ้นไปจากที่ปกติดื่มวันละ2ลิตรถ้าวันไหนใช้ ร่างกายเสียเหงื่อเยอะออกกำลังกายเสียเหงื่อเยอะๆก็ดื่ม3ลิตรอย่างนี้ก็ได้เนาะง่ายๆเลยถ้าจำง่ายหรือว่า จะเอาเหมือนที่ท่องมาก็ได้ว่าวันหนึ่งควรดื่ม8แก้ว 8-10 แก้วต่อวันชั่วโมงหนึ่งก็ชั่วโมงละ1แก้วก็ได้แล้วพอช่วงใกล้จะนอนก็งดดื่มเพราะว่าไม่งั้นอาจจะต้องรบกวนการนอนตื่นมาปัสสาวะตอนกลางคืนเนาะอันนี้จำง่ายๆเลยค่ะคุณดวงพร โอเค มีคำถามอีกไหมคะ ถ้าไม่มีเราก็มาเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าเนาะ แล้วก็ ไม่มีอะไรแล้วล่ะ ก็แค่หนังสือเนี่ยแหละ เดี๋ยวจะไม่ทันกัน เพราะว่ามีคนจองไปเยอะละ เหลืออีกแค่ไม่กี่สิบเล่มเท่านั้น แล้วก็ยังราคาพิเศษนะ <laughs> เดี๋ยวจะไม่มีราคาพิเศษละ อยากให้คุณได้ราคาพิเศษกันทุกคน ซื้อไว้ประดับบ้านก็สวยละ <laughs> อ่านไม่ต้องทุกหน้า อ่านเฉพาะที่คุณสนใจอย่างคุณกลัวเป็นโรคเกาต์คุณก็เปิดไปหน้า อันนี้หมอเฟิร์นแถมโรคเรื้อรัง 20 โรคด้วยที่พบบ่อยในประเทศไทยเนาะว่าควรกินอาหารเสริมตัวไหนดีอย่างท่านโรคเกาต์เนี่ยก็เปิดไปแค่หน้าโรคเกาต์แล้วควรกินวิตามินตัวไหนที่มีงานวิจัย support ว่ามันช่วยลดระดับกรดยูริกได้จริงๆ หรือถ้าบางคนไปตรวจสุขภาพแล้วมีระดับไขมันในเลือดสูงทั้งไตรกลีเซอไรด์ LDL ควรกินวิตามินตัวไหนดี คุณก็เปิดหน้านั้น แล้วก็อ๋อ ไขมันในเลือดสูงต้องกินอาหารเสริมตัวนี้นะ แล้วก็อาหารเสริมตัวนี้ถ้าไม่อยากกินเป็นวิตามินอาหารเสริม กินจากอาหารจริงตัวไหนได้บ้าง ก็เปิดไปหน้าวิตามินที่แนะนำเนาะ อ๋อถ้าเกิดว่า ไขมันสูงอ่ะสมมุตินะ ต้องกินโอเมก้า3แล้วต้องกินปริมาณเท่านี้เท่านี้ในหนังสือบอกนะ แล้วถ้าไม่อยากกินเป็นยาเป็นเม็ดอะกินจากอาหารอะไรบ้าง คุณก็เปิดไปหน้าโอเมก้า3พบมากในไหนหมอเฟิร์นก็ ทำตารางไว้ให้หมดละ อย่างเงี้ยแหล่งที่พบอาหารมาก มีเท่าไหร่ต่อปริมาณกรัมเนาะ ก็ง่ายๆแค่นี้วิธีการใช้หนังสือหมอเฟิร์นง่ายมาก 300 กว่าหน้า <laughs> ใครสนใจก็ราคาพิเศษเนาะ 1,333 บาท เดี๋ยวคราวหน้าจะไม่ใช่ราคานี้ละ ก็ CF หนังสือได้เลย หรือว่าใครมีคำถามที่อยากปรึกษาแบบส่วนตัวก็ทัก inbox ข้อความไปได้หมอเฟิร์นก็จะเข้ามาตอบอยู่เนาะ 2-3 วันก็ได้ตอบอยู่ หรือว่าใครอยากให้หมอเฟิร์นมาไลฟ์เรื่องไหนก็พิมพ์ในคอมเมนต์ได้เลยหมอเฟิร์นเห็นทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังในวันนี้ทั้งสดๆแล้วย้อนหลังเราเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าเนาะขออวยพรให้คุณสุขภาพดีทั้งภายในและภายนอก ดื่มน้ำอย่างสบายใจ ดื่มน้ำอย่างปลอดภัย จะได้มีหน้าเด็กอายุยืนอยู่ด้วยกันไปนานๆ รักทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ